สำหรับสถานการณ์ฟ้าฝนในวันนี้นะคะ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ยังมีฝนตกหนักส่วนภาคอื่นๆ ฝนเริ่มน้อยลงแล้วค่ะ ติดตามรายละเอียดทั้งหมดกับสถานีอากาศ NBT กันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หลายพื้นที่ฟ้าเปิดแดดแรงฝนเริ่มซาลง แต่ที่ภาคเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามัน 3 พื้นที่นี้ สถานการณ์ฝนยังไม่คลี่คลาย ยังมีฝนหนักต่อ และต้องระวังเรื่องของน้ำท่วมน้ำป่ากันต่อค่ะลมมรสุมฤดูฝนมีกำลังปานกลางและมีตัวหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ที่เวียดนามตอนบน เป็นเหตุทำให้ยังมีฝนหนักเกิดขึ้นได้ใน 3 พื้นที่ดังกล่าว ซึ่งเป็นพื้นที่รับลมมรสุม และเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับตัวหย่อมความกดอากาศต่ำ วันนี้ฝนในภาคเหนือยังเยอะตกได้ 70% ของพื้นที่ จะตกหนักที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนน้อยลงทั้งปริมาณและพื้นที่ ตกได้ 40% ของพื้นที่ มีโอกาสตกที่หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม ภาคกลางมีฝน 60% ของพื้นที่ เป็นฝนตกแบบกระจายตัว ส่วนมากจะตกที่กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง และสระบุรี กรุงเทพมหานครตกได้ 60% ของพื้นที่ เป็นฝนธรรมดาไม่ได้เป็นฝนหนักสำหรับภาคตะวันออกมีฝน 70% ของพื้นที่ จะมีฝนหนักเกิดขึ้นตามชายฝั่ง ต้องระวังที่จันทบุรีและตราด ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝน 60% ของพื้นที่ ตกได้ที่เพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน 60% ของพื้นที่ วันนี้ระวังฝนหนักที่ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร พังงาลงไปคลื่นสูง 1 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กลับมาเกาะติดสภาพอากาศกันอีกครั้งในข่าวเที่ยง NBT News ช่วงนี้สวัสดีค่ะ